ขอขอบคุณบริษัทนิยมฟู้ดจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายพริกแกงสำเร็จรูปตราท่านขุน มีประสบการณ์ยาวนานมากกว่า 20 ปีนะครับ รับรองความสะอาดและปลอดภัย รสชาติเข้มข้นจัดจ้าน ตามสูตรปักษ์ใต้แท้ๆ 100% อร่อยถูกปาก ถูกหลักอนามัย ราคาย่อมเยานะครับ พริกแกงทุกชนิดคิดถึงพริกแกงท่านขุน จากบริษัทนิยมฟู้ดจำกัด อำนาจเจริญ มีจำหน่ายที่แมคโครทุกสาขาทั่วภาคอีสานนะครับ หรือต้องการแบบบรรจุซองนะครับ มีหลายขนาดหาซื้อได้ตามตลาดตามร้านค้าทั่วไป สั่งซื้อออนไลน์นะครับ ที่เพจบริษัทนิยมฟู้ดจำกัด อำนาจเจริญ กับพริกแกงท่านขุน คุณปรุงเองก็อร่อย
สวัสดีครับ เลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้อง เลาะเป็นเลาะ channel รวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะแถวแถวตำบลหัวเรือนะครับ อยู่บ้านทุ่งขามเหนือแม่นบ่
แม่นครับ
อยู่กับเจ้าของคอก เจ้าของฟาร์มพอดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อ
ชื่อวุฒิครับ
ชื่อวุฒิเนาะ เสี่ยวุฒิ
ครับผม
<laughs> เสี่ยวุฒิ อยู่บ้านทุ่งขามเหนือแม่นบ่
แม่นครับ
ตำบล
ตำบลหัวเรือครับ
หัวเรือ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี กะมาเวียนหลายรอบแล้ว บ่เห็นกันจักเทื่อเนาะนะครับ มื้อนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ เพราะว่าอยู่คอกของเสี่ยวุฒิเนี่ยนะครับ กะสิมีงัวแดงหลายๆ โตเลย จริงๆ รูปลักษณะของคอกก็คล้ายๆ เป็นฟาร์มเลยพี่น้อง ข้างในนะครับ เป็นล็อกเป็นช่องนะครับ เลี้ยงงัวทุกช่องเลยนะครับ มีงัวจักโต เลี้ยงจังใด เดี๋ยวจังไปถามกับเสี่ยวุฒินำ มีงัวอยู่หลายปานใดครับตอนนี้
ก็มี 10 กว่าโตครับ
10 กว่าโตแม่นบ่ 10 กว่าโตนี่เป็นงัวเลือดร้อยบ่ หรือเป็นงัวลูกผสม
บราห์มันผสมครับ
บราห์มันผสมแม่นบ่
ครับ
เริ่มเลี้ยงมาจักปีแล้วครับนี่
2 ปีครับ
2 ปี 2 ปีก็ซื้องัวช่วงราคาลงแล้วแม่นบ่นี่
แม่นครับ เริ่มขยับลงครับ
เริ่มขยับลงแม่นบ่
แม่น
คือจังซี่เฮาก็ซื้อมาแม่นบ่นี่
แม่นครับ
แม่นี่หลายปานใดนี่
แม่นี่ซื้อมา 50,000 ครับ
50,000 หว่าง 2 ปีแม่นบ่
ครับ
ตอนนั้นซื้อมาจักแม่ครับตอนนั้น
ตอนนั้นซื้อมาสี่ครับ
สี่แม่ นี่แม่นั่นนำบ่
แม่นครับ
โอ้ อันนี้ราคาหลายปานใดแม่นี่
แม่นี่ซื้อมา 35,000 ครับ
35,000 พี่น้องเบิ่งทีละ ซื้องัวช่วงราคาขยับลงมาเลี้ยงนะครับนี่ เป็นงัวทรงงามทรงดีเลยนะครับนี่ ตอนนั้นมาเห็นเอาออกไว้ข้างนอกคอก เอาออกไปผูกข้างนอกนะครับ เห็นสองตัวนี่แหละงามๆ ก็เลยได้แวะมาถาม เจอลูกชายเพิ่นมื้อนั้นนะครับ นี่ 35,000 บ่นี่
แม่นครับ ซื้อมาตอนเป็นสาวครับ ตอนนี้ท้อง
ผสมตัวใดไว้ครับ
31 ครับ
KF31 ป๊าด ออกมาได้โครงสร้างเพิ่ม ตัวนี้เป็นงัวลูกผสม คันว่าเป็น F นี่ประมาณ F ใดนี่ หรือไล่เป็น F1 หมดเลยบ่
แม่นครับ
เป็นแม่พันธุ์พื้นฐานหมดเลยเนาะ
แม่นครับ
ลูกออกมาจังสิเป็น F1 คันเป็นตัวเมีย คันสิไล่ F จด F นะครับนี่
คันสิจด F กับ F1 ครับ
เออ คันลูกออกมาเนาะคันสิเป็น
แม่นครับ
F1 แต่ว่าตัวนี้เป็นแม่พื้นฐาน แต่ว่าเป็นแม่พื้นฐานที่มันมีลูกผสมบราห์มันมาแล้ว
แม่น
แล้วก็น่าจะเลือดสูงนำนะนี่นะครับนี่ ทรงดีสีได้นะครับ กะเขาเฮ็ดเขามาเลยแม่นบ่ตอนซื้อมา
แม่นครับ
เป็นงัวสาวน้อยเนาะซื้อมา แล้วตัวนี้ล่ะ ผสมแล้วบ่นั่นน่ะ
ผสมแล้วครับ
ผสมตัวใดไว้
สม 68 ครับ
สม 68 ตระกูล KF ทั้งนั้นเลยพี่น้อง เอาโครงสร้างเพิ่มนะครับ สีสันได้แล้วนะครับนี่ แม่นี่ 50,000 ซื้อมา แต่ลูกออกมาก็คุ้มละละนะครับ สม 68 ไว้นะครับนี่ คิดจังไดคือได้มาเลี้ยงงัวช่วงมันราคาลง
เห็นเขาเลี้ยงนี่นะครับ ก็อยากเลี้ยง
เห็นเขาเลี้ยงก็เลยอยากเลี้ยงแม่นบ่
ครับ
อย่างคือบ่เป็นเลือกเป็นงัวแบบพื้นบ้านมาเลี้ยง เป็นหยังคือเลือกลูกผสมบราห์มันมาเลี้ยง
เห็นงัวเพิ่นงามครับ เลยซื้อมา
โอ้ เห็นงัวเพิ่นงาม ก็เลยอยากเลี้ยงคือเพิ่น แต่ว่าดีอยู่อย่างหนึ่ง เฮาเริ่มเลี้ยงช่วงราคามันลงเนาะ
ครับ
เฮาก็บ่ได้ซื้อแพงคือช่วงมันแพง คือจังซี่น่ะ ช่วงแพงๆเนี่ยมันก็เหยียบๆแสนแล้วเนาะ
แม่นครับ
นี่แม่นี่ แม่นั่นก็อยู่ประมาณ ห่วย
80,000
80,000 เนาะ แม่ในอะเนาะ
ครับ
คันช่วงเป็นราคานะครับ นี่ก็แป๊ะๆแสนอีหลีนั่นแหละพี่น้อง ช่วงแพงน่ะนะนี่ แต่ว่าเพิ่นมาซื้อช่วง 2 ปี ช่วงว่าลงมากะ ลงมาถือว่าลงมาเป็นปีแล้วเด้เนาะ
ครับ
นี่ 50,000 นะครับ ก็ถือว่าเติบอยู่ได้ราคาพี่น้อง แต่ว่าทรงมันได้นะครับ ทรงมันได้ สีมันได้นะครับ แล้วก็ถือว่าเลือดสูงเติบอยู่นะครับ บราห์มันลูกผสมแม่นี่นะครับนี่ เฟืองนี่เป็นเฟืองนาเจ้าของแม่นบ่นี่
เฟืองนาเจ้าของเนี่ยก็ไปอัดเอาของเพื่อนบ้านเนี่ยครับ
โอ้ ไปซื้อเขา จ้างอัดเอาเอง จ้างอัดก็ก้อนละ 10 กว่าบาทแล้วเนาะ แถวบ้านเฮา
12 บาทครับ
12 บาท ข้างในนี่ก็ยังมีอีกจักตัวนี่ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัว เป็นงัวแม่ลูกเบิดเลยบ่นี่
แม่นครับ
อันนี้เป็นงัว
ไทยกลางครับ
ไทยกลางแม่นบ่ ซื้อมาใหม่เบิดเลยบ่
ซื้อมาตอนเดียวกันหมดครับ
ซื้อมาตอนเดียวกันเบิดเลย คือลงทุนเทื่อเดียวเลยแม่นบ่ ตอนว่าสิเลี้ยงนี่คือเฮ็ดคอก ซื้อเข้ามาใส่คอกเลย
แม่นครับ
รุ่นเดียวกัน จังซี่แพงบ่นี่
จังซี่ซื้อมา 40,000 ครับ แต่
<laughs> เอาเติบด้วย เอาเรื่องเติบอยู่ได้ 40,000 นี่ ช่วงมันลงแล้ว
ได้ลูกสองตัวนะครับ มาอยู่
โอ้ ได้ลูกสองตัวแล้วบ่
แม่นครับ
ไปใสละลูกมันตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งนี่อยู่ในบ้านครับ
อ๋อ เอาในบ้านก็มีบ่
ไม่มีครับ
โอ้
ไทบ้านเป็นปล่อย ปล่อยนำเดิ่นครับ
โอ้ 40,000 ก็ถือว่าเติบเด้ราคาช่วงนั้น แต่ว่าเอาออกมามันสิใหญ่อยู่บ่จัก เพราะว่าข้างในมันหลุบเนาะพื้นมันหลุบ
แม่นครับ
มันต่ำ
ลูกกินนม
ลูกกินนมนำก็เป็นสีสูบๆ แหน่จักหน่อย
แม่นครับ
นี่
ลูกยังกินนมอยู่
ได้ลูกตัวเมียบ่นั่น
เมียครับ
ลูกตัวใดครับผสมไว้นั่น
31 ครับ
ลูก KF31 อีกแล้ว บุ้ย แต่ว่าโครงสร้างกับสีแม่พี่น้อง ลูก KF31 นี่ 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 ใหญ่อยู่เด้นั่น ใหญ่กว่าแม่หลายอยู่เด้ โตไปนั่น เบิ่ง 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 ลูก KF31 นะครับ นี่ ซื้อมา 40,000 แม่นี่นะครับ ก็ซื้อมาช่วงเดียวกันประมาณ 2 ปีที่แล้วเนาะ
แม่นครับ
แม่นี่เด้
แม่นี่ก็ซื้อมา 40,000 ครับ
40,000
42,000
เออ แต่ก็เลือกงัวได้ทรงงามสุดโตอยู่ ผู้ใดพาไปเลือก
ก็เห็นก็ซื้อมานะครับ
เห็นก็ <laughs> เบิ่งทรงเบิ่งความงามมันนำเนาะ นี่ลูกตัวใดแล้วนี่
ลูกของอันเดอะร็อกครับ
ลูกเดอะร็อก โอ้ สมเทียมนะครับนี่ ตัวนี้ก็ 40,000 คือกัน
แม่น
ก็ถือว่างามอยู่ ตัวนี้งามอยู่พี่น้อง แล้วเขาเฮ็ดมาเนาะ เขาเนาะ
ตัวนี้หลุนธรรมชาติ
หลุนธรรมชาติบ่
แม่น
โอ้ 40,000 พี่น้อง แล้วก็เป็นงัวยังสาว งัวยังสดนะครับนี่ ก็ถือว่าบ่หลุบนะ ถ้าซื้อแบบราคานี้เนาะ คันสิขายนี่ก็
สูสีครับ
ถือว่าสูสีแม่นบ่
ครับ
ราคางัวเป็นจังไดช่วงนี้ ได้ติดตามบ่
ราคางัวก็อยู่ทรงโตครับ
ทรงโต ทรงโตนี่ไปทางต่ำหรือทางสูง
ก็อยากต่ำแน่ครับ
อยากต่ำแน่
ผิดกับตะกี้หลาย
เออ คือเดี๋ยวถามก่อนนี่ คือแม่นี่นะ ถ้าเกิดว่าเฮามาซื้อซุมื้อนี่ มันจะอยู่ประมาณเท่าใด
แม่ลูกบ่ครับ
เออ บ่ เฉพาะตัวเมียตัวเดียวนี่
ตัวเมียก็สิประมาณ 18,000 ประมาณนี้ครับ
ซุมื้อนี่เนาะ
ครับ
แต่ว่าเฮาซื้อในช่วง 2 ปีนั่นก็คืองัวมันกำลังลง
แม่น
แหน่จักหน่อย แต่ก็ยังถือว่าลงมา
แต่เขาซื้อเลี้ยงได้ครับ 18,000
เออ เลี้ยงได้เนาะ
ครับ ถ้าเขาซื้อไปขายนี่หมื่นนิดๆ ครับ
นี่แม่นวะ
แม่นครับ
แล้วสิขายอยู่วะนี่
บ่ครับ
บ่ขาย
เขาตีเนื้อหมด
เขาตีเนื้อเบิดแม่นบ่
ครับ
แต่ว่าเฮาก็ซื้อมาเลี้ยงนั่นล่ะเนาะ เออ เลี้ยงก็ได้ลูกได้เต้าไปจังไดมันก็บ่หลุบดอก ซ้ำงัวตัวละ 30,000 40,000 เนาะ
ครับ
นี่ แม่นี่เด้ น้อยๆ นี่เด้
น้อยๆ ลูกของตัวนี้ครับ
อ๋อ ลูกโต
แยกครับ
ตัวนั้นก็ โอ้ ตัวในพุ่นบ่ ตัวมีเขาพุ่นบ่
แม่นครับ แม่นครับ
อันนั้นก็ซื้อมาช่วงเดียวกัน นี่เป็นงัวพื้นบ้าน แต่ก็ เออ เพิ่นนี่มักงัวทรงสไตล์นี่เนาะ เป็นงัวกลางๆ เนาะ เป็นบราห์มันลูกผสมใส่กลางๆ นี่ จังมาพัฒนาเอานะครับ นี่ก็ซื้อมาพร้อมกัน
แม่นครับ
แพงบ่
35 ครับ
35 ก็คือช่วงงัวกำลังลงนะพี่น้อง ซื้อมา 35 ช่วงนี้ก็คือว่านั่นละหมื่นกว่าๆ เนาะ
หมื่นกว่าๆ
คันเขาตีเป็นเนื้อ
ไปหา 20,000
นี่ลูกมันนี่ ได้ลูกตัวเดียวนี่บ่
แม่นครับ
เพิ่งได้ลูกตัวเดียวพี่น้องนะครับ เริ่มเลี้ยงช่วงงัวลงราคานะครับ แต่ก็ยังถือว่าช่วงลงบ่ทันหลายปานใด เพราะว่าแม่นี่ก็ 35 นะครับ แต่ละแม่ก็ 40,000 50,000 ก็ถือว่าเอาการเติบอยู่เด้ คันสิเทียบกับราคาซุมื้อนี้ แม่นี่เป็นลูกงัวบ่หรือซื้อมาคือกัน
เป็นลูกงัวครับ
อ๋อ เป็นลูกงัวนี่ ลูกตัวไหนครับนี่จำได้บ่
พ่อมันเป็นอันของอันบักกาเลต
กาเรตเนาะ เป็นลูกกาเรตเนาะตัวนี้เนาะ จักเดือนละนี่
ตัวนี้ปีกว่าครับ
ทันสม
ยังครับ
โอ้ ยังบ่ได้ผสมแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้ ก็ถือว่าเป็นอีกคอกอีกฟาร์มนะครับ ที่อยากเลี้ยงนำเขา เห็นเขาเลี้ยง เห็นเขาเลี้ยงก็เลยอยากเลี้ยงนำเขา แต่ก็มาเลี้ยงเอาช่วงที่งัวเริ่มลงราคาแล้วนะครับ พอซื้อพอหาได้นะครับ แต่ว่าคันสิเทียบกับซุมื้อนี้มันก็ลงหลายนะครับ เพิ่นบอกว่าราคางัวซุมื้อนี้ก็ถือว่าลงหลาย หลายคนบอกว่าอยู่ในโหมดค่อนข้างแย่เลยล่ะนะครับ ราคางัวนะครับนี่ คือตัวนั้นซื้อมา 40,000 คันซุมื้อนี้ก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าๆ เนาะ หมื่นต้นๆ เนาะๆ
หมื่นต้น
บ่ท้อตัวเห็นราคามันลงมาแนวนี้
ก็บ่เป็นหยังครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆ เลี้ยงเอาลูกมันครับ
บ่ทันมีตัวขายแม่นบ่
ยังบ่ขายดอกครับ
ข้างในบ้านมีอีกจักตัวนะ
มีอีกหกตัว
อีกหกตัว มีหญ้าสดให้มันกินอยู่บ่ล่ะเสี่ยวุฒิ
หญ้าสดก็มีครับ
ปลูกแม่นบ่
ปลูกครับ ยามมื้อเช้า
โอ้ พุ่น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  เลยแปลงพริกไปพุ่นนะครับ ตัดให้กินตอนเช้าบ่ หรือตัดให้กินตอนแลง
ตอนเช้าบ้างครับ
อ๋อ แล้วแต่โอกาสเนาะ
แล้วแต่โอกาสครับ
แล้วแต่โอกาสนะครับ บ่ท้อเนาะ ยังสู้ต่อเนาะ
ยังสู้ต่อครับ
แสดงว่าเลี้ยงเพราะใจรัก เลี้ยงเพราะอยากเลี้ยงเนาะ แบบนี้เนาะ ซื้อมาถึงแม้ว่ามูลค่ามันจะลดลง แต่ก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่า เลี้ยงพัฒนาเอาลูกมันไปนะครับ นี่ ขอบคุณเสี่ยวุฒิหลายๆ
ครับ
ได้พูดได้คุยกัน บ่ทันมีตัวแบ่ง บ่ทันมีตัวขาย
บ่ครับ
บ่ทันเอาเบอร์โทรก็ได้เนาะ เดี๋ยวมื้อหน้ามีตัวแบ่งตัวขาย
ครับผม
จังสิได้เข้ามาขอเบอร์โทรนำ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณเสี่ยวุฒินำเด้อ ครับ ขอบคุณพี่น้องเฮานำนะครับ นี่ก็เวียนมาหลายรอบแล้ว เพิ่งเห็นเจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับ เลี้ยงเพราะอยากเลี้ยงนะครับ เริ่มเลี้ยงช่วงราคาเริ่มลง แต่ก็ยังอยู่ในช่วงราคากลางๆ อยู่นะครับ แต่คันสะเทียบซุมื้อนี้มันกะมูลค่ามันหายไปหลายเด้พี่น้อง แต่ก็บ่ได้ท้อเด้นะ เลี้ยงเพราะอยากเลี้ยง เลี้ยงเพราะใจรักก็อย่างนี้แหละนะครับ พ้อกันคลิปใหม่นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ